สวัสดี FC ทุกท่าน เช้านี้ก็มาพบกันคือเก่า สวัสดียามเช้าครับ โอ้ บรรยากาศใกล้สงกรานต์ ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบาน <laughs> ดอกไม้แบบสีเหลืองก็มีครับ สีแดงก็มี ดอกคูณ ดอกยอ ดอกทม ครับ สวัสดียามเช้าทุกคนเด้อ วันจันทร์แล้วพี่น้อง วันจันทร์แล้ว วันจันทร์แล้ว วันแรกของการทำงาน <laughs> หยุดไปหลายวันนะ บางคนเนาะ แต่บางคนก็หยุดเสาร์อาทิตย์ ขอให้มีความสุขทุกท่านเด้อครับเด้อ ชมบรรยากาศ ย่างเอาครับ ย่างเอา มื้อนี้วันจันทร์ สีเหลืองครับ สีเหลืองวันจันทร์ ดอกคูณเหลืองอร่ามเลย กับแก้กับฮ้อง ตืดตืดตืด ดอกคูณครับ ใกล้เมษา สัญลักษณ์สงกรานต์เนาะ ดอกคูณ ดอกกะเลา หรือว่าดอกตะแบก ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม สวย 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 เป็นพวงพุ่มพัว อันนี้ดอกกะเลาเด้อพี่น้อง อันนี้ดอกกะเลา สีช้ำๆ ดอกกะเลา หรือว่าดอกตะแบก ตะแบก ดอกเปื่อย โอ้ มีแต่ดอกงามครับ ตามข้างทาง กทม. ททม. คัดสรรให้ กทม. จากไปไส กระรอกไปไสน้อมื้อนี้เนาะ กระรอกยังบ่ตื่นบ่ นะครับ ดอกไม้นานาพันธุ์ อันนี้ต้นเปื่อย โอ้ เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง มันเป็นพืชแบบพืชใหญ่เร็วเนาะ ฝนถิ่มฟ้าเมื่อกลางพรรษา น้ำนาเหือดหาย ปลาข่อนดิ้นตาย ควายบักตู้เขี้ยวเอี้ยงเฟืองแห้ง นกแก่นแดนฮ้อง ง้อยงากันของส่งข่าวฝนแล้ง ตกไกลแล้วน้องานแต่ง นากะแล้งเงินแห้งกระเป๋า มันอุกอั่งเอา ข้าวอยู่เล้าเหลือหน่อยร่อยหรอ ธ.ก.ส. เพิ่นมาย่อขอคืนเงินเก่า บ้านบ่ได้ไปหาทำงานมาใช้หนี้เขา ค่าดองคือต่อขายข้าว เลยบ่สมเว้านำเจ้าจักหน่อย กระเป๋าเสื้อผ้าพาดขึ้นใส่บ่า อำลานารัง รถแล่นตามทาง ส่องนอกหน้าต่าง นั่งเหม่อใจลอย